ไปพี่น้อง
เห็นไปเห็นมา
มันสิพาไปอั่น เบิ่งไห้ ไห้ทองคำ ที่เขาเบิ่งเขาอั่นสากัน หลุดละลัด ลงไปเบิ่งเบิดบ้านเหรอวะ ยังแต่เฮายังบ่เห็นพี่น้อง เลย มันคือบ่แกงมาใส่หัวกูซะบ่ พวกไอ้ซีน่ะไปก่อนแล้ว
บ่ทางเรา เราบ่ได้ไป
สิใช่ก่อนซี ไกลอยู่นี่
นี่
ใช่
ลาดไปนี่แล้วก็ลาดไปใส่กุกวิกแล้วก็เห็นลูก
ไกลอยู่หม่ำจักกิโล
บ่ไกลนะ สามกิโล ไปอาย
จิหล่อสิเอ้ย ขุดให้กูหน่อยเด้อสิ
เออ
สองร้อยโต สองร้อยสามร้อยก็ได้ ขุดโลด
เดี๋ยวละเธอ
ตัวแม่น่ะบ่ใส่ขี้ ตัวผู้น่ะใส่ กูสิซื้อกินเองกูอันนี้ มันมีอาการหิวโหยอะไร ขุด
สองร้อยเงินไปอัน
นั่นบักลายหนึง กูจะเมื่ออัน
เด้อ
เขาตู้เมียน
เด้อ
มา
ไปขัวกินให้เลย
ไม่ได้บ่ไหม
เฮ้ยไปก่อน
น่ะสิเอ้ยควายจิหล่ออีหนาวมึง
ไปใช้อ้ายมึงยังบ่ไปอ้ายมึงเขา เอิ้นไหม
ไม่สิขุดให้ ไม่สิขุดให้กูอยู่แต่วันนี้ ฮะ
อืม
ขุดแล้วเว้ยขุดบ่ได้แล้วเว้ยจิหล่อมันสิดับเลยได้
เฮ้ย
หืม
นี่
เอิ้นเอิ้นอ้ายมึงไหม
ทางนี้
ว่าไปทางนี้ก็ได้นะมันจะไป
ไปทางไหนก็บ่ไปเนาะ
เอียงอันนี้บ่หัวไผนี่ของไผของมึงบ่
เพราะแม่
ไปเด้อ
ไปเด้อระวังพี่หลอกเด้อ ลงที่ที่เด้อ
บ่ตกเลย
แม่
แต่ไปมือเดี๋ยวบ่เห็นบ่เห็น
นี่น่ะนี่ ควายจิหล่อสิเอ้ยมึงขุดให้กูด่วนโลด
เฮ้ย
กูจะฮะ
ไปมือบ่เห็นบ่เห็นเลยเนาะ
อืม
มันเป็นน้ำของ
น่าจะมีหอยเหลือแต่นี่ ไม่ใช่อัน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 หม่ำนี่ก็วีกนี่
เดียวก็เห็น
มันคือไก่แท้สนะ
ไปบ้าน
โอ้มีทางเตินๆทั้งที่กูขี่รถมา อย่างไม่ได้ใช่หม่
แล้วก็ห้องนะ
มึงเป็นอะไรวะอันมึงคือไหายกึกกึกกะกะ
ค่ะ
<coughs> มึงซูนกับยายแปรบ่
ว่า ชวนกับร่างตัว ยังก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขา ยังก็อยากให้ท่านใจเล่า
ห่วยไม่ใช่หม่ำ โกหกนี่ว่า บริไกลบริไกลพะนายเด้อ <coughs> กวมอยู่ถงหนึ่ง เฮ้ยชิมามีนะเนี่ยบ่ห้อยโหลดเข้ามาเบิ่งนะว่าเนี่ย
เนี่ยมันห้านาที
ไม่ใช่ฮอดแล้วหม่ำ
เนี่ยอะไรได้ยังงงกันอยู่เนี่ย ใช่ น่าเขาได้อยู่เขาได้
ความป่าต้นนี้ไปอีกบ่นี่
บอนี่ยาจะไม่อยู่นี่มันเห็นเห็นเลยมัน มันเป็นปู
มึงไปมึงดูจะยังเห็นอยู่บ่
ฮะ
มึงไปสังเกตการณ์มึงดู จะหายไปแรกแลน มึงย่าน
ได้
ไม่ใช่ผี เขาจะนอนหน้าบ่ฮะ
ทำมาทำมาสวัสดี
หมาไม่ยังอะเนี่ย ไม่ใช่
นี่นะนี่
ไปนะวิ หมามพาไปนะ
มึงก็ย่างก่อนที่
แล้วอีเอ็น บาด เราต้องพาเรา ก็เลยเด้อ เราต้องพาเราไปก่อนเลยเด้อ บ่ฮู้จะทางไปกับทางไหน
ไม่ใช่คือนานเหาะแท้มึงสิเกี่ยวไปยังคือบ่ลงไปพี่โรชนะ
เกี่ยวไป
ไม่
เกี่ยวเนี่ย
นี่กันนี่เนาะ ยัง
ไม่ใช่หม่ำ
บอกว่าไปเหมือนบ่เห็น นะ
เนี่ยนะรู้ของที่นี่
เจ้า
นี่นะ เห็นอยู่นะ
เห็น
มึงช่วยให้ตื่นเด้อ
ได้ตอนเอามาเอง
ไม่ทวงให้ตื่นลูกหลานเด้อ
เห็นบ่
นั่นเลย
เบิ่งเล่ง
บ่เห็นแหละให้เพิ่นบ่บอก <coughs> ก็มานั่งเบิ่งซื่อแล้วบ่เห็นแล้วก็เพิ่นบ่บอก
ถ้าจริงกูกระผูง่วนอยู่อีได้ใช่ กูบ่ได้เห็นกูนะ
ให้เพิ่นบ่บอกบ่เห็นแหล้ว แหน่มดูจอพ่ออันน่ะบ่จักข้างในน่ะเขารุ่นมึงดูสิ เลิกซำได้บ่ฮะ
แง่แล้วมึง
แหน่ดู
เว้ยกูก็บ่อยากแง่แล้วเนาะ
สิเป็นหยัง
เขาใหญ่ในเด้อ
ผลขึ้นมาเองแน่นี่พี่น้องให้แต่ข้าวโบราณโบราณบ่มีไผมาพังบ่มีไผมาขุด เลิกบ่
อืม
ให้ใหญ่แต่บ่เฮ็ดขวงเนาะขวงอยู่
ก็บ่ใหญ่ปานใดเฮ้ย
อืม เป็นจั่งใด
กูว่ามันผลแต่เฮิงแล้วนี่แต่บ่มีไผเห็น งัวบ่
อืม ทำนองว่าให้กระดูกแต่ข้าวตะกี้เนาะ จะฟังแม่น แต่ข้าวคนเจ็ดศอกแปดศอกบ่จักนะ
อันนี้ได้
อืม แล้วมีคนมาขุดเอาพังแม่นบ่
หวกูก็บ่ฮู้นำแล้ว
เขี่ยๆมึงหน่อยใบตองนี่ ใบตองนี่ บ่ดอกเว้ยคันขุดมันสิมีรอยขุด เนาะ
ต้องเห็นไหม
ว่าแนวใด
แล้วก็ชวนนะกูก็ว่าให้หั้นแหละ แต่เป็นให้แต่ข้าวตะกี้ บ่สังเกตจากดินนะเห็นบ่ดินน่ะ หากปลาก็อยากบินเนาะไปเฮ็ดหยังนี่
จักแล้ว
ถ้าเป็นไหเก่าไหแก่ตะกี้นะมันสิมีราคา พวกหับซื้อของเก่าเขาเจ้า อืม
อืม บ่กล้าเอาดอกข้อยก็ได้
บ่กล้าคันบ่พวก พวกยาเขา พวกยาเขาแล้วเขากล้านะ คันคนธรรมดาคือหมู่เฮานี่คันเห็นขึ้นมาจังซี่นี่บ่กล้ามาขุดไปดอก
อืม
เพิ่นอยู่จั่งใดก็ให้เพิ่นอยู่จั่งซั้น
เห็นพวก คือมึงว่าน่ะคือเฮ้ย
อืมก็จะเอาไปหยังติ บางคนก็เอาไปเป็นแบบ เอาไปพวกหมากเล่นของเก่าเขาแล้วก็ <coughs> บางคนก็จะไปสูตรเลขสูตรหยังอะไรพี่น้องคันว่าของเก่าพี่น้อง คันเขาจะมาเบิ่งแล้วพวกเซียนของเก่าเขาเขาเบิ่งว่ามันเป็นของแต่คราวตะกี้ หากคือซุมเฮานี่ก็ เห็นโผล่ขึ้นมาจังซี่ก็มีตัวของเก่าเราบ่ฮู้ดอกว่ามันจักปีมันจั่งใด ก็พอได้แต่เบิ่งเนาะ
กูว่า
หากคันสิให้คนปกติคนธรรมดาเราเอามาพังนี่บ่มีไผเอามาพังดอก ให้แบบซี้เขาก็เอาเมี้ยนแหละ ใส่หันใส่นี่พี่น้องบ่มีไผเอามาถิ่มจักคนดอก <laughs> หือ
กูว่าเฮ้ย เฮ้ย
หือ
กูว่า ลางเทื่อกะ บัดนี้มันเสาะไปเสาะมาน่ะนะคน
อืมมาเพิ่น แม่มาพี่ดูค่ะ อืม
กูว่ามันเสาะไปเสาะมาน่ะนะให้คนนะมันมัน
แล้วสีนี่นะ เรื่องตั้งอันนี้เลยบ่เนาะ เรื่องตั้งหน่วยเลยบ่เนาะ ฮะ
มันก็แตกนำ
แตกอะไร
เอ้ากูผูกงัวใส่เนาะ ก็ผูกใช่ ก็ผูกใส่แล้วงัวก็มันก็มาของแค่นี้แหละ อีขาวนะ
อืม
กูบ่บ่ได้เห็นได้
ในน้ำก็ตอนนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยนอกจากรักแท้ไข่ยุงลาย <laughs>
ตื่นแต่เช้ามาบัดอีซุย ตื่นแต่เช้ามาโอ๊ยกูไปซื้อเลขบ่ตื่นเช้าบ่ฮือ
โอ้คันเพิ่นให้ก็ซื้ออีหลีหั้นแหละ ชื่อหัก ที่ถือบ่ถือดอกบ่ฮู้ คันเพิ่นให้ก็ซื้อปะ มักนาวกูแตกก็ได้ปะ กู กูรู้สึกแบบว่า หนาวๆสลังหน่อยจักหน่อยหนึ่ง ขนาดกูแล่นกูก็พร้อมแล่นได้ตอนนี้
ว่าอะไร
อืม แต่มันเป็น เห็นปะ กูสั่นคนเนี่ย คนกูลุกไหนจักหน่อยหนึ่ง
ฮะ
คนลุก หาจากลุกยังลุกน้ำร่มหรือลุกน้ำยัง มันเย็นสลังมาบ่อย
เอ้า ชื่อนี่น่ะ กูลงไป อยากลงไปเลยเด้อเฮ้ย
อืม นี่นะนี่ค่อยจิรอ
นึกว่ายินเสียงอิหยังดอก
ไป
ยังหายังก็บ่เห็น
หึจิรอชิ
ยังบัด
ไม่สิเบื่อแล้วบาดนี้ ได้เบิ่งไห้แหละ ไปยัง
มึงเบิ่งแล้วบ่
หึ
มึงเบิ่งคักบ่
อืม ค่ะอันนี้
มึงว่าไหมเฮ้ย มึงว่าหาอิหยัง
ให้กระดูก
มึงว่า
อืม ให้กระดูกคนตะข้าวตะกี้กระดูกมันสิเปื่อยบ่ได้
ข้าวตะกี้บ่
มันก็คนเก่าบ่นะ
แบบมันรุ่นใครอีก มันเป็นรุ่นเขาไม่เฒ่าบ่เฒ่าอันนั้นเพิ่นมันเป็นซ้ำรุ่นเขาไม่เฒ่าข้าวตะกี้บ่จัก
อืม เจ้าอันตายแล้วเขาเจ้าก็พังกันแม่น เฮาบ่จักดอกคันรุ่นตะกาตะกี้ว่า บ่ได้กองพรบ่ได้บ่กองพร
เออ มันรุ่นข้าวตะกี้แบบว่าข้าวตะกี้อะเรียรอนะเฮ้ย
อืม
ว่าบ่
อืม ส่ำนี้แหละพี่น้อง